สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง XOLUM จะขอนำเสนอข่าวสารในวงการ anime ที่น่าสนใจ ถ้าพร้อมรับชมแล้วก็ไปกันเลยครับ เรื่องแรก ChainsawMan ประกาศสร้างเป็นละครเวที และจัดเตรียมแสดงปีหน้า ChainsawMan ผลงาน manga แนวดาร์กแฟนตาซีของอาจารย์ฟูจิโมโตะทัตสึกิ ก็ยังคงมีกระแสร้อนแรงมาอย่างไม่หยุดหย่อน ถึงแม้ฉบับ anime จะฉายจบไปแล้วในปีนี้ก็ตาม แต่ก็ยังมีความสนุกรอให้แฟนๆได้ติดตามสัมผัสกันต่อไปอีกในปีหน้า เพราะเรื่องนี้กำลังจะถูกนำมาสร้างเป็นละครเวทีชุด Chainsaw Man The Stage แล้ว โดยละครเวที Chainsaw Man The Stage จะมีกำหนดจัดแสดงที่โตเกียวกับเกียวโต ระหว่างเดือนกันยายนถึงตุลาคม สองพันยี่สิบสาม และดูแลบทการแสดงโดยคุณมัตสึซากิ ฟูจิยะ ที่มีผลงานด้านละครเวทีมาแล้วมากมาย ดังนั้นสาวก ChainsawMan ก็วางใจกันได้เลยครับว่างานออกมาดีแน่นอน เรื่องต่อไป ไลท์โนเวล สองนักพากย์ SeiyuuRadionoUraOmote ประกาศทำ anime ทีวีซีรีส์ ทวิตเตอร์ทางการของไลท์โนเวล SeiyuuRadionoUraOmote ผลงานของอาจารย์โนคัตสึโค และวาดภาพประกอบโดยอาจารย์ซาบาบิโซเระได้ประกาศทำการสร้างเป็น anime ทีวีซีรีส์ อย่างไรก็ตามก็ยังไม่มีกำหนดการประกาศออกมาว่าจะฉายเมื่อใด โดยเรื่องราวนะครับจะเป็นเรื่องราวของยูฮิและยาสุมิ สองนักพากย์ผู้เรียนโรงเรียนเดียวกันและห้องเดียวกัน ทั้งคู่ต้องมาเป็นพิธีกรจัดรายการวิทยุ แต่เพราะนิสัยที่แตกต่างกัน ที่ก็ดูแล้วน่าจะเป็นปัญหาเสียเหลือเกินครับผม สำหรับ anime มีการประกาศนักพากย์ตัวหลักสองคน ได้แก่คุณอิโทมิคุ พากย์เสียงเป็นอุทาทาเนะยาสุมิ และคุณโตโยตะโมเอะ พากย์เสียงเป็นยูกุเระยูฮิ ซึ่งทั้งคู่นั้นเคยพากย์เสียงร่วมกันมาก่อนนะครับ ในโฆษณาโปรโมทไลท์โนเวลเมื่อปี สองพันยี่สิบ SeiyuuRadionoUraOmote เปิดตัวครั้งแรกในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบ และนอกจากนั้นยังมี manga โดยอาจารย์ มากิโมโตะ อุเมมิ ลงในนิตยสารเดนกิคิมาโอะในปีเดียวกันอีกด้วย นี่ก็เป็นข่าวสารเรื่องราววงการใน anime ที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผม ถ้าคุณผู้ชมถูกใจคลิปนี้โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากช่อง XOLUM นะครับผม และแน่นอนครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ